โควิด-19 โรคน้องใหม่หายาแก้ยังไม่ได้กับ NCDs โรคเก่าแก่แก้กันไม่ตก คุณว่าโรคไหนน่ากลัวกว่ากัน โควิด-19 นะครับเป็นโรคติดต่อ NCDs เป็นโรคไม่ติดต่อโควิด-19 นะครับเป็นโรคที่ต้องรอรับจากคนอื่น NCDs นะครับเป็นโรคที่สร้างได้เองไม่ต้องรอใครโควิด-19 โรคที่สังคมตื่นกลัว NCDs โรคที่สังคมคุ้นชินสไลด์นี้นะครับผมเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วโลก 10 ล้านคน เสียชีวิต 500,000 กว่า ประเทศไทยนะครับติดเชื้อกว่า 3,000 ราย เสียชีวิต 58 คน โรค NCDs จำนวนผู้ป่วยทั่วโลกไม่ทราบจำนวนแน่ชัด แต่เสียชีวิตมากถึง 36 ล้านคนต่อปี ข้อมูลจาก NCDs Forum ปี 2018 นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยป่วยประมาณ 14 ล้าน แต่เสียชีวิตเนี่ย 320,000 คนต่อปี วันละประมาณ 800-900 คนนะครับต่อวันตายกันจนเป็นเรื่องปกติข่าวไทยรัฐออนไลน์พาดหัวไว้นะครับ NCDs ขย่ำคนไทยตัวการล้างโลก ข้อมูลจากดร.กันทรัตน์นะครับ อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถามว่าทุกวันนี้บรรดาโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่เนี่ยโรคใดน่ากลัวหรือล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปมากที่สุด บางคนตอบเอดส์บางคนเถียงว่าเป็นมะเร็ง เป็นโรคที่คนเราสร้างขึ้นมาเองครับ อย่างที่ฝรั่งเรียกว่า NCDs หรือ Non-Communicable Disease หมายถึงกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 6 โรคร้าย เช่นโรคเบาหวาน ถุงลมโป่งพองนะครับ อ้วนลงพุง มะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง และหัวใจขาดเลือด และโรคความดันโลหิตสูง เป็นสาเหตุการตายของคนทั่วโลกถึง 63% ขณะที่คนไทยนะครับ ตายด้วยโรคกลุ่ม NCDs เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกคือ 73% ค่าคนไทยปีละกว่า 300,000 คน เฉลี่ยชั่วโมงละ 37 คนนะ ช็อกกลางรายการวิศกรวูบหมดสติขณะสัมภาษณ์สด หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเสียชีวิต ปลัดวูบเสียชีวิตต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแทบทุกวันทั่วโลกนะครับ ขออนุญาตนำเสนอคลิปวิดีโอข่าวเพื่อกระตุ้นเตือนให้เราตระหนักถึงอันตรายของโรคกลุ่มนี้นะครับ
เดียวกันถ้าท่านไปพัฒนา ให้เกิดการดึงดูดการจราจรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้การเดินทางเข้าพยุหะได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
อันนี้คือเป็นพื้นฐานมาตรการที่ท่านคิดว่าจะเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมฮะแต่ไม่พอบอกเลยต้องคิดเยอะกว่านี้
ครับ
นะเพราะว่าชาวบ้านเขาคงเดือดร้อนกันมาก
ครับ
ยิ่งมีแนวทางช่วยเหลือเยอะๆยิ่งน่าจะเป็นการดีนะดิฉันว่านะแต่ว่าที่คิดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วล่ะที่ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะ เดี๋ยวในส่วนนี้นะฮะท่านผู้ชมเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะแต่ว่าในรายละเอียดนะฮะท่านผู้ชม ดีค่ะนิดนึงค่ะแม่แม่ ทางให้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวรถออกประตูไปเลย
น่ากลัวมากๆครับ เหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับเราและคนที่เรารัก มาสร้างภูมิคุ้มกันเติมความรู้ล้อมคอก สู้ภัยเงียบโรคหลอดเลือดหัวใจกันครับ 6 step การเกิดโรค NCDs step ที่ 1 อาหารที่คนนิยมกินในปัจจุบันนะครับ ให้พลังงานสูงแต่สารอาหารต่ำ พลังงานทำให้เรามีแรงครับ แต่สารอาหารจะทำให้เราแข็งแรง step ที่2นะครับ พอพลังงานเกินใช้ไม่หมดอ่ะ จะถูกสะสมเป็นไขมันช่องท้องครับ มาดูภาพนี้ ชั้นสีเหลืองรอบนอกเนี่ยเป็นไขมันใต้ชั้นผิวหนังตรงนี้เป็นไขมันช่องท้อง แล้วมันไม่ได้อยู่ในช่องท้องเฉยๆครับ มันไปเกาะอยู่ว่าภายในด้วย นี่หัวใจปกติ อันนี้เป็นหัวใจที่ไขมันเข้าไปเกาะ หัวใจจะเต้นหนักขึ้นครับแล้วก็มีโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบได้เกาะตับครับนานๆเข้าตับก็จะอักเสบตับแข็งก็กลายเป็นมะเร็งตับได้เกาะไตครับแล้วก็จะทำให้ไตเสื่อมต้องเป็นคนอ้วนหรือเปล่าที่เสี่ยงถ้าไขมันช่องท้องไม่สูงก็ไม่เสี่ยงนะครับอย่างซูโม่เนี่ยมีไขมันรอบนอกเยอะนะครับแต่ในไขมันช่องท้องเนี่ยไม่ค่อยมีอย่างเนี้ยอ้วนไม่เสี่ยงครับ แต่ถ้าผอมลงพุงนะครับไขมันช่องท้องสูงแบบนี้อย่างเงี้ยถือว่าผอมเสี่ยงต้องใช้เครื่อง body composition นะครับสแกนดูถึงจะรู้ถ้าระดับไขมันช่องท้องนะครับ 1-9 อยู่ในเกณฑ์ปกติถ้า 10 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเสี่ยงแล้วจะใช้เครื่องใหญ่หรือเครื่องแบบพกพาแบบนี้ก็ได้นะครับ step ที่ 3 เกิดการอักเสบภายในระดับเซลล์ทั่วร่างกายทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเสื่อมและมีโอกาสที่ไขมันเนี่ยจะหลุดไปอุดตันกระแสเลือดแบบเฉียบพลันได้ step ที่ 4 ตับไตจะเสื่อมครับเพราะทำงานหนักเพราะตับไตเสื่อมเนี่ยน้ำตาลจะเกินในกระแสเลือดกลายเป็นโรคเบาหวาน step ที่ 5 ครับหลอดเลือดจะเสื่อมเลือดข้นหนืดหลอดเลือดตีบเป็นโรคความดันโลหิตสูงรอเวลาแตกตัน step ที่ 6 ครับถ้าตันที่หลอดเลือดหัวใจก็หัวใจวายถ้าสมองก็สมองตีบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต step ที่ 6 ต้องรับการรักษาทางการแพทย์และฉีดสีผ่าตัดสวนหัวใจนะครับทำบอลลูนทำบายพาสจาก step ที่1เนี่ยถึง 6 สาเหตุหลักๆมาจากพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและอาหารการกินให้ถูกต้องครับย้อนไป 2,500 ปีที่แล้วฮิปโปเครติสบิดาทางการแพทย์ของชาวกรีกเคยกล่าวไว้ว่า จงใช้อาหารเป็นยารักษาโรคดังนั้นนะครับจงกินอาหารให้เป็นยาไม่งั้นเราต้องกินยาเป็นอาหารข่าวหนังสือพิมพ์นะครับคอลัมน์ประตูสู่สุขภาพเสนอโดยโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ คอเลสเตอรอลสูงรักษาด้วยอาหารแทนยาใครคอเลสเตอรอลเกิน 200 ถือว่าสูงแล้วนะครับอาหารที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลโดยไม่ต้องพึ่งยามีดังนี้อาหารเส้นใยครับไฟเบอร์ให้กินผักเยอะๆก็จะช่วยซับน้ำมันน้ำตาลส่วนเกินกินปลาครับโดยเฉพาะปลาทะเลเพราะมีโอเมก้า 3 ช่วยลดไขมันเลวประโยชน์เยอะมากๆกินกระเทียมสดวันละ4กลีบใหญ่ต่อวันช่วยลดคอเลสเตอรอลได้กินสดไม่ไหวก็กินกระเทียมสกัดอัดเม็ดได้ครับแล้วก็วิตามินซีกินให้ได้วันละ1,000 มิลลิกรัมก็ช่วยได้เราอาจต้องการแค่อาหารครับแต่ร่างกายเราต้องการสารอาหาร กลับมาที่สไลด์นี้กันครับเรามาไล่แก้กันทีละ step step ที่6เนี่ยเป็นแล้วต้องให้หมอแก้ให้รับการรักษาทางการแพทย์ไป step ที่ 5 หลอดเลือดเสื่อมหลอดเลือดตีบเนี่ยสารอาหารที่จะช่วยได้คือน้ำมันปลาครับมีงานวิจัยว่าน้ำมันปลาเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคหัวใจนักวิจัยชาวอิตาเลียนศึกษาพบว่าการกินอาหารเสริมประเภทน้ำมันปลาช่วยลดความเสี่ยงตายด้วยโรคหัวใจได้ถึงครึ่งคือน้ำมันปลาเนี่ยจะทำให้เลือดเหลวลดการเกิดลิ่มเลือดป้องกันการอุดตันเฉียบพลันช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นไม่ตีบแตกง่ายอีกตัวครับก็คือกระเทียมกระเทียมตัดไฟโรคหัวใจตั้งแต่ต้นลมกัดกร่อนไขมันจับตามหลอดเลือด แล้วก็วิตามินซีจากเชอร์รี่ครับกินผลเชอร์รี่มีคุณค่าเท่าไวน์แดงมีสารเป็นตัวล้างพิษของร่างกายมันมีสารที่มีสมบัติเป็นตัวล้างพิษและช่วยควบคุมปริมาณไขมันในเลือดช่วยเพิ่มไขมันดีลดไขมันเลวได้สรุปนะครับแก้ step ที่ 5 ด้วยสารอาหาร 3 ตัวน้ำมันปลาป้องกันอุดตันกระเทียมแก้เรื่องตีบวิตามินซีป้องกันไม่ให้ตีบใหม่ step ที่ 4 นะครับตับไตเสื่อมสารอาหารที่ช่วยก็คือ CoQ10 ครับเพราะตับไตเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากใช้พลังงานสูง CoQ10 จะไปช่วยเพิ่มพลังงานให้ตับไตทำงานให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว step ที่ 3 ครับลดการอักเสบด้วยโปรตีนชาเขียวและน้ำมันปลาโปรตีนช่วยซ่อมแซมเซลล์ครับสารสกัดจากชาเขียวก็ลดการดูดซึมไขมันและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับลดการเกิดคราบไขมันใหม่ในหลอดเลือดได้ โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะครับมีงานวิจัยว่าถั่วเหลืองอาหารมหัศจรรย์ชายหญิงพิทักษ์หัวใจกระดูกต่อมลูกหมากแนะประชาชนไทยนะครับเพิ่มการบริโภคถั่วเหลืองเนื่องจากมีสารไอโซฟลาโวนและไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันโรคมะเร็งและโรคหัวใจได้ ถ้าผสมกับชาเขียวก็จะเสริมฤทธิ์กันครับถั่วเหลืองกับน้ำชาจับคู่กันเป็นสูตรปราบเนื้อร้ายทรวงอกต่อมลูกหมาก นักวิทยาศาสตร์จากมหาลัยฮาร์วาร์ดอันมีชื่อเสียงของอเมริกานะครับค้นพบว่าสารอาหารทั้งสองอย่างนะครับถั่วเหลืองกับชาช่วยป้องกันมะเร็งให้ทั้งชายหญิงโดยช่วยป้องกันมะเร็งทรวงอกให้กับสตรีนะครับแล้วก็ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากให้กับบุรุษและในโปรตีนชาเขียวยังมีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกนะครับกินควบคู่กับน้ำมันปลาเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบได้ถึงระดับเยื่อหุ้มเซลล์เลยซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไว้เสื่อมภายใน step ที่2ครับไขมันช่องท้องสูงแก้โดยการออกกำลังเพิ่มครับเพิ่มการเผาผลาญพลังงานส่วนเกินควบคุมอาหารประเภทหวานมัน ตัวช่วยเร่งดึงไขมันช่องท้องไปเผาผลาญได้แก่นะครับกินทีพัทและเลซิตินอีจะช่วยให้การจัดการไขมันดีขึ้นครับเลซิตินช่วยให้ตับดึงไขมันไปผลิตเป็นน้ำดีช่วยย่อยไขมันได้ดีขึ้นป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดีลดความเสี่ยงโรคไขมันหุ้มตับได้ step ที่1อาหารที่คนนิยมกินในปัจจุบันเนี่ยให้พลังงานสูงสารอาหารต่ำแล้วก็แก้โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมครับเน้นกินอาหารที่ให้พลังงานต่ำแต่สารอาหารสูงเช่นชุดอาหารเช้าของ Nutrilite นะครับซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนวิตามินเกลือแร่กรดไขมันจำเป็นให้สารอาหารสูงครบถ้วนแต่พลังงานต่ำรสชาติอร่อยทานง่ายสะดวกครับในมื้อเช้าที่ต้องเร่งรีบเรากินจนป่วยครับเราก็แก้ด้วยการกินให้แข็งแรงปัจจุบันถ้าสะดวกเราก็กินอยู่ในรูปของอาหารเสริมถ้าถามว่าเลือกแบรนด์ไหนดีผมเชื่อว่าทุกแบรนด์เนี่ยมีจุดเด่นของตัวเองหมดแหละแต่ถ้าถามเรื่องความปลอดภัยเนี่ยส่วนตัวผมมั่นใจ Nutrilite ครับเขาเริ่มจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ปี 1994 ร่วม 85 ปีแล้วขายไปทั่วโลกและที่มั่นใจมากขึ้นก็คือปัจจุบันนะครับเขาทำระบบ Nutrilite Traceability เป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังนะว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมีกระบวนการผลิตมาอย่างไรตั้งแต่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวตลอดจนการผลิตที่ได้มาตรฐานเรื่องความบริสุทธิ์ปลอดภัยสุดยอดมากๆไปดูตัวอย่างผู้ใช้กันหน่อยสองท่านนี้คือนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Nutrilite การันตีเรื่องความปลอดภัยได้แน่นอนเพราะนักกีฬาระดับทีมชาติเนี่ยจะกินอะไรเสริมเนี่ยผมว่าต้องมีนักโภชนาการคอยสกรีนดูแลอย่างดี ลองดูข่าวนี้ครับชอบไหมเจ็บตัวเสียตังค์นะคุณลุงท่านนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะป่วยนะมีอาการเจ็บหน้าอกพอไปตรวจปรากฏว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้นใช้ค่ารักษาไป 1.2 ล้าน รักษาเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาพักฟื้นครับบำรุงตัวเองต่อไม่งั้นก็มีโอกาสเป็นอีกสรุปวันนี้เราจะบำรุงร่างกายเพื่อไม่ให้ป่วยหรือป่วยแล้วค่อยไปบำรุง และนี่คือผลพลอยได้ของการกินอาหารเสริมครับไม่ใช่แค่ลดความเสี่ยงโรคได้นะแต่ช่วยชะลอวัยได้ด้วยผมอายุ40นะครับเพชรพรชัยอายุประมาณ60ท่านทำธุรกิจและทานอาหารเสริมมา20กว่าปีแล้วเจอท่านที่พิษณุโลกปีที่แล้วครับย้อนไปดูรูปท่าน4ปีก่อน ย้อนไปอีก20ปีที่แล้วเป็นไงหน้าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเนาะแบบนี้คุ้มไหมผมฟังแรลลี่ท่านเสร็จนะครับรีบไปซื้อโปรตีนชาเขียวมากินทันทีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ดำรงสิทธิถามว่าคนข้างๆเป็นอะไรกับท่านเป็นพ่อหรือเป็นพี่อายุน่าจะห่างกันเท่าไหร่สรุปนะครับเป็นน้องฝาแฝดห่างกันนาทีเดียวอาจารย์ดำรงท่านก็ทานอาหารเสริมเป็นประจำมานานแล้วนะครับตัวอย่างนี้ชัดเจนมากๆอันนี้เป็นสมาชิกบางส่วนของผมนะครับที่ทานโปรตีนชาเขียวสุดท้ายนะครับการไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็คงไม่มีความสำเร็จใดๆชดเชยความล้มเหลวด้านสุขภาพได้สำหรับข้อมูลก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ